ลำโพงบลูทูธ Xiaomi มีหลายรุ่นให้เลือกตามความต้องการและงบประมาณของคุณ โดยแต่ละรุ่นมีจุดเด่นและคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามพิกัดที่ให้ไว้ ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือดูในคอมเมนต์ วันนี้จะมาแนะนำ ห้า พิกัดลำโพงบลูทูธ Xiaomi สนใจรุ่นไหนดี มาดูกันครับ Xiaomi Sound Pocket ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับ พิกัดดูในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือดูในคอมเมนต์นะครับ แปะไว้ให้แล้ว Xiaomi Sound Outdoor ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับ พิกัดดูในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือดูในคอมเมนต์นะครับ แปะไว้ให้แล้ว Xiaomi Bluetooth Speaker Mini ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับ พิกัดดูในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือดูในคอมเมนต์นะครับ แปะไว้ให้แล้ว Xiaomi Bluetooth Speaker ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับ พิกัดดูในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือดูในคอมเมนต์นะครับ แปะไว้ให้แล้ว Xiaomi Desktop Speaker ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับ พิกัดดูในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือดูในคอมเมนต์นะครับ แปะไว้ให้แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ